เรื่องมันก็เปิดมาที่ชายหนุ่มที่มีชื่อว่าโชยะอิชิดะเขาก็เริ่มขายสมบัติทุกอย่างที่มีและก็รวบรวมเงินทั้งหมดเนี่ยเอาไปให้แม่ซึ่งที่ทำแบบนี้เนี่ยเขาเนี่ยคิดที่จะฆ่าตัวตายไม่อยากจะอยู่ต่อไปแล้วเริ่มเรื่องมาเนี่ยก็จะตายซะแล้วก็ต้องเล่าย้อนไปเมื่อสมัยตอนป หก ในวันนี้เนี่ยก็มีเด็กใหม่ที่ย้ายเข้ามาเรียนด้วยคุณครูเนี่ยก็บอกอ้าวทุกคนวันนี้เนี่ยจะมีเพื่อนใหม่ย้ายมาเรียนนะยูเอโนะเนี่ยก็บอกกับโชยะนี่เห็นว่าเป็นผู้หญิงด้วยแหละนะก็เป็นเด็กผู้หญิงผมสั้นสีชมพูคุณครูก็บอกให้เธอเนี่ยแนะนำตัวน้องเนี่ยก็ยืนนิ่งไม่พูดไม่จาอะไรเลยเพื่อนในห้องเนี่ยก็งงจนคุณครูเนี่ยก็ได้สะกิดน้องก็เปิดกระเป๋าหยิบสมุดที่เธอนั้นเตรียมมาเพื่อที่จะมาแนะนำตัวใช่น้องเนี่ยมีปัญหาเรื่องการได้ยินน้องนั้นหูหนวกข้างในสมุดเนี่ยเธอก็เขียนว่ายินดีที่ได้รู้จักน้องเนี่ยชื่อโชโกะนิชิบิยะหวังว่าเราเนี่ยจะใช้สมุดเล่มนี้เป็นเพื่อนกันได้เออน้องเนี่ยจะใช้สมุดเล่มนี้แหละคุยกับทุกคนถ้าอยากคุยกับน้องเนี่ยก็เขียนคุยกับเธอในการเรียนเนี่ยมันก็จะลำบากหน่อยฟังอาจารย์เนี่ยไม่ค่อยจะได้ยินตอนร้องเพลงประสานเสียงน้องเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มกันตอนไหนนะก็เริ่มร้องก่อนเลยพวกเพื่อนๆเนี่ยก็งงไม่ไม่ไม่ใช่นะโชโกะเธอนั้นร้องเร็วไป <laughs> เออใครสั่งให้น้องมาร้องเพลงวะเนี่ยตอนคาบเรียนเนี่ยอาจารย์ก็ได้ให้ทุกคนเนี่ยอ่านออกเสียงให้ฟังพอถึงโชโกะอ่านน้องเนี่ยก็อ่านไม่รู้เรื่องนะอ่าน R O A O อะไรของน้องไปเนี่ยแหละมันก็เป็นปกติของน้องนะน้องเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องหรอกเพราะเวลาที่เราคุยกันเนี่ยเราเนี่ยก็จะได้ยินเสียงของตัวเองแต่น้องเนี่ยไม่ได้ยินเสียงก็เลยเวลาออกเสียงเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แหละพอถึงไอตาโชยะเนี่ยมันก็เลียนแบบโชโกะทำเป็นพูดไม่รู้เรื่องก็ทำให้เพื่อนๆในห้องเนี่ยก็พากันขำชีวิตของน้องโชโกะเนี่ยก็ดูจะน่าสงสารน้องนั้นก็อยากมีเพื่อนแต่พวกเพื่อนสาวในห้องเนี่ยเห็นเธอเป็นตัวประหลาดคอยจะทำเมินใส่ไม่สนใจเธอจนในโชยะเนี่ยก็ได้เดินไปเจอน้องที่สวนสาธารณะมันเนี่ยก็บอกว่าเธอเนี่ยต้องพยายามมากกว่านี้นะไม่งั้นพวกนั้นเนี่ยก็จะเบื่อเธอน้องนั้นก็ไม่ได้ยินหรอกว่าไอโชยะเนี่ยพูดว่าอะไรคิดว่าโชยะเนี่ยจะมาเล่นเป็นเพื่อนเธอน้องเนี่ยก็เดินเข้ามาทำภาษามือนะว่าเราเนี่ยเป็นเพื่อนกันเถอะทางด้านไอโชยะเนี่ยมันก็ไม่รู้หรอกว่าที่เธอทำเนี่ยมันหมายความว่าอะไรก็หยิบเศษดินเนี่ยปาใส่แล้วก็ด่าว่ายายตัวประหลาดมึงนี่มันเลวจริงๆเลยคนภาคนี่กำมัดเลยนะในโรงเรียนเนี่ยคุณครูก็เริ่มสอนให้เพื่อนๆเรียนภาษามือกันจะได้คุยกับโชโกะง่ายๆแต่อีนางยูเอโนะเนี่ยมันก็บอกก็เขียนใส่สมุดก็ได้นี่ไม่เห็นจะต้องทำเรื่องบ้าๆอะไรแบบนี้เลยทว่าก็มีเด็กหลังห้องเธอนั้นมีชื่อว่าซาฮาระมิโยโกะเธอเนี่ยก็อยากจะเรียนและตั้งแต่นั้นมาเนี่ยซาฮาระก็มาเป็นเพื่อนกับโชโกะมาตลอดในตอนเย็นโชยะมันก็เขียนด่าโชโกะบนกระดานดำน้องที่ทำเวรกลับเข้ามาพอดีเนี่ยก็เห็น โชยะมันก็เนียนนะนี่ใครมาเขียนไว้ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวฉันเนี่ยจะลบให้นะน้องโชโกะเนี่ยก็เขียนคำว่าขอบคุณนะหลังจากนั้นไอ้พวกในห้องเนี่ยก็พากันแกล้งกันหนักเลยหูฟังที่ได้ยินของโชโกะเนี่ยก็พังไปหลายอันก็ไอโชยะเนี่ยมันก็ปาทิ้งบ้างอะไรบ้างจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยมันก็แอบย่องไปข้างหลังโซโกะแล้วก็ดึงหูฟังออกทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยโชโกะเธอนั้นบาดเจ็บถึงกับเลือดออกพวกเพื่อนๆเนี่ยก็บอกว่านายเนี่ยเล่นแรงไปแล้วนะใช่มึงทำน้องได้ยังไงวะในตอนเย็นโชโกะก็มาบอกว่าขอโทษทำให้ไอโชยะเนี่ยมันหงุดหงิดเข้าไปใหญ่นี่ถ้าไม่พอใจก็พูดมาเลยเซน้องเนี่ยก็ทำมือเหมือนตอนนั้นนะเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะแล้วก็ยิ้มให้ไอโชยะเนี่ยมันก็ไม่ชอบเข้าไปใหญ่ก็เลยโยนสมุดของน้องเนี่ยทิ้งลงไปในน้ำสมุดเนี่ยถึงกับเปียกโชโกะเธอก็กระโดดลงไปเก็บในตอนเช้าเนี่ยโชโกะเนี่ยเธอก็ไม่มาเรียนครูใหญ่ก็ได้เข้ามาพูดว่าแม่ของน้องโชโกะเนี่ยโทรมาบอกหูฟังของเธอเนี่ยพังไปแปดอันแล้วแต่ละอันมันเนี่ยก็แพงมากครูประจำชั้นก็บอกให้โชยะนั้นยืนขึ้นกูรู้ว่ามึงเป็นคนทำเออคนดูก็รู้พวกเพื่อนๆในห้องก็พากันหนีปัญหาไม่อยากจะติดร่างแหไปด้วยทำให้พวกเพื่อนเนี่ยก็ตีตัวออกห่างไม่อยากจะยุ่งกับไอโชยะมันเนี่ยเกเรกลับมาถึงบ้านเนี่ยคุณแม่ก็รู้ว่าไอโชยะเนี่ยมันแกล้งเพื่อนที่โรงเรียนพอคุณครูเนี่ยก็ได้โทรมาบอกโชยะหันมาเนี่ยก็เห็นน้ำตาของคนเป็นแม่ในครั้งแรกเลยแม่ของโชยะก็เลยต้องมาขอโทษแม่โซโกะด้วยตัวเองและก็ได้ยื่นเงินให้เป็นค่าหูฟังของน้องในขณะที่โชยะกำลังรอแม่เนี่ยมันก็บังเอิญมาเจอกับน้องโซโกะที่กำลังให้อาหารนกมันเนี่ยก็ไม่อยากให้โซโกะเห็นก็เลยรีบเดินผ่านไปข้างหลังทว่ามันก็สะดุดขาตัวเองล้มทำให้นกเนี่ยมันตกใจบินหนีไปน้องโชโกะก็ได้หันมาเห็นพอดีหลังจากที่แม่โชยะคุยเสร็จเนี่ยกลับมาเนี่ยหูก็เลือดเลยนะเหมือนจะโดนตบตุ้มหูหลุดโชยะที่เห็นมันก็ตกใจแล้วก็เริ่มคิดได้เรื่องที่มันชอบแกล้งคนอื่นมันเนี่ยก็เริ่มกลับตัวกลับใจไปเป็นคนดีนะก็ไม่สู้คนและตั้งแต่นั้นมาเนี่ยมันก็โดนเพื่อนแกล้งมันตลอดจนวันหนึ่งโชยะมันก็ได้เข้าไปเห็นโชโกะกำลังทำอะไรกับโต๊ะเลี้ยงของมันอยู่ดูเหมือนน้องจะเอาผ้าเช็ดโต๊ะที่พวกเพื่อนเนี่ยเขียนแกล้งไอโชยะน้องโซโกะเนี่ยก็หันมายิ้มให้สายตาแบบนี้อีกแล้วเหรอมันก็ว่าโซโกะเลิกทำตัวแสนดีแบบนี้สักทีถ้าคิดอะไรอยู่เนี่ยก็พูดมาตรงๆเลยทีนี้น้องก็เจ็บแล้วนะน้องก็สู้ก็นัวเนียกันเลยละทีนี้และหลังจากนั้นโซโกะน้องก็ได้ย้ายโรงเรียนไปและภาพเนี่ยก็ตัดมาปัจจุบันตอนนี้โชยะเนี่ยก็อยู่มัธยมต้นแล้ววันนี้เนี่ยมันก็ได้มาหาโซโกะและก็ได้หยิบสมุดของเธอที่มันโยนตกน้ำในครั้งนั้นมาด้วยจังหวะเดียวกับที่โซโกะนั้นเดินผ่านมาพอดีโชยะที่เห็นเนี่ยมันก็จำได้แต่ทว่าตอนนี้นะผมเธอยาวกว่าแต่ก่อนและก็ดูสวยขึ้นด้วยมันก็เรียกโซโกะถามว่าจำมันได้ไหมโชยะอิชิดะเมื่อสมัยตอนป หก ไงน้องเนี่ยก็นึกนึกดูอ๋อ ไอ้ที่ชอบแกล้งเรานี่หว่าน้องเนี่ยก็วิ่งหนีไปเลยไอ้โชยะเนี่ยมันก็วิ่งตามนะก็ตามมาทันนั่นแหละและมันเนี่ยก็ยื่นสมุดมาให้แล้วก็ทำภาษามือนะบอกว่าเธอเนี่ยทำหล่นเอาไว้โชโกะที่เห็นก็ตกใจว่าโชยะเนี่ยรู้ภาษามือด้วยมันเนี่ยก็บอกว่ามันนั้นเรียนมาแล้วก็ทำมือชี้เข้าหาตัวเองแล้วก็ชี้ไปที่โซโกะแล้วก็เอามือเนี่ยประกบกันโซยะเนี่ยมันก็ซึนๆนะนี่เราพูดอะไรไปเนี่ยนี่มันคำพูดของเธอเมื่อตอนนั้นนี่ตอนนั้นเนี่ยมันก็ไม่รู้ความหมายว่าเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะแต่ตอนนี้เนี่ยมันก็รู้แล้วหันมาก็เห็นน้องร้องไห้ตัดภาพมาที่ร้านทำผมอิชิดะก็เป็นบ้านของโซยะนี่แหละตอนอาหารเช้าเนี่ยคุณแม่ก็รู้นะว่าโซยะเนี่ยมันคิดที่จะฆ่าตัวตายแล้วก็เอาเงินทั้งหมดที่มันมีเนี่ยเอามาให้แม่ประมาณสี่แสนกว่าบาทโชยะสัญญากับแม่สิลูกว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกทำไมเนี่ยแม่จะเผาเงินนี้ทิ้งไปซะโชยะเนี่ยมันก็ให้สัญญากับแม่ผมผมจะไม่ทำอีกแล้วครับทว่าไฟเนี่ยมันก็ไม่โดนเงินพอดีเกลี้ยงเลยหายไปในพริบตาโถคุณแม่ในวันที่เปิดภาคเรียนชั้นม
น่ะ ตัวฉันกับ นิชิมิยะ พวกเรา
หนึ่ง พวกเพื่อนๆเมื่อสมัยป หก เนี่ยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอย่าไปยุ่งกับไอโชยะมันเนี่ยเป็นอันธพาลโชยะเนี่ยมันก็คิดนี่แหละคงสมแล้วแหละมันคงเป็นบทลงโทษของเราสินะตั้งแต่นั้นมามันก็ปิดกั้นตัวเองออกจากคนอื่นไม่คบไม่ยุ่งกับใครไม่มองหน้าด้วยเดินก้มหน้าอย่างเดียวกินข้าวก็กินคนเดียวมันก็คิดว่ามันควรที่จะไปหาโซโกะอีกครั้งดีไหมและก็ได้ยินข่าวว่าเธอเนี่ยชอบให้อาหารปลาทุกวันอังคารกลับมาถึงบ้านแม่ก็ได้บอกว่าขอโทษเรื่องที่ทำเงินไม่นะโชยะแต่ทว่าแม่ก็ไม่อยากได้เงินที่ลูกหามาเพื่อที่จะมาฆ่าตัวตายหรอกนะในตอนเช้าโชยะมันก็เห็นเด็กหัวเขียวที่กำลังถูกแย่งจักรยานมันเนี่ยก็ขอร้องตะโกนให้คนช่วยโชยะที่เข้ามาเห็นก็บอกว่ายืมจักรยานของมันไปก่อนก็ได้ก็เรียบร้อยจักรยานของมันเนี่ยก็ไม่ได้คืนหรอกแต่ทว่ามันก็มีเรื่องสำคัญมากกว่านั้นนะสิเพราะว่าวันนี้เป็นวันอังคารกะว่าจะไปหาโซโกะซะหน่อยก็คงต้องเดินไปแล้วแหละในระหว่างทางก็เห็นใบโปรโมทของร้านขนมปังนุ่มๆมันก็คิดว่าจะเอาเรื่องขนมปังเนี่ยไปเจอโซโกะพอมาถึงก็ถูกไอ้เจ้าเปียกเนี่ยบอกว่าโซโกะเนี่ยเธอไม่อยู่หรอกแต่ก็เห็นว่าโซโกะเนี่ยเธอก็นั่งอยู่ในห้องนั่นแหละแต่ก็ถูกไล่ออกมาในขณะที่กำลังกลับเนี่ยก็เจอไอ้หัวเขียวมันเนี่ยเข็นจักรยานของโซยะอยู่นี่นี่นี่อิชิดะคุงเจอจักรยานของนายแล้วแหละมันเนี่ยก็บอกว่าตามหาทั่วเมืองเลยไอ้เจ้าบ้านน่ะมันทิ้งจักรยานของนายไว้ตรงทุ่งหญ้าทางด้านโชยะเนี่ยก็เริ่มเปิดใจให้หนุ่มหัวเขียวกากบาทที่หน้าเนี่ยก็หลุดออกมันเนี่ยก็มีชื่อว่านากาซึกะและนี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่โชยะเข้าวงการใจเกเร
คงปังขนมใหม่นุ่มๆฮะ
เออเอาเพื่อนคนแรกในรอบหลายปีนากาซึกะก็ชวนโชยะไปเที่ยวที่ต่างๆซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนถือว่าเนี่ยเปิดประสบการณ์ใหม่ของเขาเลยเพื่อเพื่อนอย่างนั้นหรอเรามีสิทธิ์ที่จะมีเพื่อนด้วยหรอโชยะมันก็ถามนากาซึกะความหมายของเพื่อนคืออะไรหรอมันเนี่ยก็ทำเป็นเท่หยิบเฟรนช์ฟรายจิ้มซอสมะเขือเทศทำเป็นบุหรี่ ความหมายอย่างนั้นเหรอเรื่องแบบนั้นเนี่ยมันไม่มีหรอกมิตรภาพเนี่ยมันสำคัญมากกว่านั้นนี่ดูหล่อไหมล่ะวันนี้โซยะก็มาหาโซโกะอีกครั้งก็เจอไอ้เจ้าเปียกเหมือนเดิมเธอไม่อยู่หรอกนะแต่แต่เธอเนี่ยก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะก็บอกว่าเธอไม่อยู่ไอ้เจ้าเปียกมันก็บอกว่าโซโกะเนี่ยคบกับมันอยู่ฮะคบอย่างนั้นเหรอถ้านายมาเพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกดีแล้วก็กลับไปซะทว่านากาสึกะที่แอบตามไปโซยะมาด้วยเนี่ยก็หาเรื่องนี่เจ้าเปียกพูดไม่รู้เรื่องเหรอเพื่อนของฉันเนี่ยอยากจะพบโซโกะไม่ได้ยินหรือไงทั้งสองเนี่ยก็ตีกันใหญ่คนในห้องเนี่ยก็เริ่มมามุงกันโชโกะที่หันมาเห็นก็ทำให้โชยะเนี่ยอายก็รีบวิ่งหนีไปโซโกะเนี่ยเธอก็วิ่งตามไปทั้งสองก็มาคุยกันอยู่ข้างล่างนี่นี่นี่ทั้งสองคุยอะไรกันน่ะดูเหมือนโชยะเนี่ยโบกมือใหญ่เลยไอ้เปียกเนี่ยมันก็บอกสงสัยคงเป็นภาษามือแหละนากาสึกะเนี่ยก็บอกว่าลองแปลให้มันฟังหน่อยสิว่าทั้งสองเนี่ยคุยอะไรกันไอ้เจ้าเปียกเนี่ยก็แปลมั่วไอ้อ้วนเมื่อกี้เป็นใครกันนะดูน่ากลัวจัง นี่แปลให้มันถูกหน่อยสิวะก็เหมือนว่าโซยะเนี่ยบอกเขาคิดว่ามันไม่ถูกนะที่มาพบเธออีกครั้งสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาลองคิดดูแล้วอะไรคือความหมายของคำว่าเพื่อนพยายามที่จะหาเหตุผลมาพบเธอทางด้านโซโกะเนี่ยเธอก็คิดแบบเดียวกันนี่ขนมปังเรามาให้อาหารปลากันเถอะทว่าสมุดของโซโกะเนี่ยก็ตกลงไปในน้ำน้องเนี่ยก็รีบกระโดดลงไปเก็บนี่นี่นี่เดี๋ยวสิทว่ายังไม่ทันที่จะได้ห้ามน้องก็กระโดดลงไปซะแล้วโชยะที่เห็นก็ต้องกระโดดตามลงไปช่วยทางด้านไอ้เจ้าเปียกกับนากาสึกะเนี่ยก็ตกใจเฮ้ยทำไมสองคนกระโดดลงไปในน้ำล่ะก่อนจะไปเนี่ยน้องก็ชูสองนิ้วตอนแรกคนพากย์ก็คิดว่าสู้ๆแต่ก็ไม่ใช่นะความหมายมันบอกว่าไว้เจอกันอีกตกดึกไอ้เจ้าเปียกเนี่ยมันก็ได้โพสต์รูปของโซยะที่กระโดดลงแม่น้ำไปในโซเชียลก็ทำให้คนพูดถึงกันทั้งโรงเรียนตอนเช้าคุณครูก็ได้เรียกไปพบมันเนี่ยก็โดนทำโทษเรื่องที่กระโดดลงไปในแม่น้ำทำให้โดนกักบริเวณห้ามออกไปไหนแต่ทว่าพี่สาวก็ได้ขอให้โซยะไปรับน้องที่โรงเรียนตอนมาถึงน้องโซยะเนี่ยก็ได้บอกว่ามีคนนอนอยู่ข้างในอะค่ะพี่พอโซยะเนี่ยเข้าไปดูก็เห็นว่าไอ้เปียกเนี่ยนอนอยู่นี่นายทำไมมานอนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็เป็นหวัดหรอกไอ้เปียกก็ได้ถามว่านายนี่ไม่โกรธหรอเรื่องที่มันโพสต์รูปลงโซเชียลเนี่ยโชยะมันก็โล่งใจเฮ้ยนี่เป็นนายเองเหรอค่อยโล่งหน่อยฉันเข้าใจนะก็คงจะโกรธเรื่องโซโกะแหละแต่มันเนี่ยก็ไม่ได้คิดที่จะแย่งโซโกะออกมาหรอกนะน้องโชยะเนี่ยก็เรียกหนูหิวข้าวแล้วไอ้เจ้าเปียกเนี่ยมันก็ได้ถามว่านายมีลูกแล้วเหรอบ้านี่มันลูกพี่สาวฉันต่างหากล่ะจู่ๆไอ้เปียกเนี่ยมันก็สลบไปก็ดูเหมือนมันไม่ได้กินอะไรมาเลยทำให้โซยะเนี่ยมีภาระเพิ่มต้องพามาที่บ้านเออก็ต้องมานอนค้างด้วยดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะถูกโซโกะโกรธเอาก็เลยหนีออกมาจากบ้านทว่ากลางดึกเนี่ยก็แอบหนีออกมาฝนก็ตกเปียกหมดเลยโชยะเนี่ยก็ตามมาทันนะนี่นี่นายจะไปไหนตื่นขึ้นมาไม่เห็นนายเนี่ยก็ตกใจหมดเลยนี่แน่เป็นห่วงนะ นี่ล่มเอาไปสิแต่ก็ยกสูงกว่านี้ไม่ได้หรอมันติดหัวดูสิรองเท้าก็ไม่ใส่โชยะมันก็เอารองเท้าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยติดมาด้วยระหว่างทางที่เดินไปส่งไอ้เปียกเนี่ยมันก็บอกว่าถูกโซโก้เนี่ยโกรธเอาเลยหนีออกมาจากบ้านโชยะเนี่ยก็ตกใจที่นายสองคนอยู่ด้วยกันแล้วหรอไอ้เจ้าเปียกมันก็บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยนายเคยแกล้งโซโกะใช่ไหมล่ะเรื่องที่เธอเนี่ยหูหนวกตอนนี้ทำไมเหรออยากจะกลับตัวเป็นคนดีหรือไงโชยะก็บอกใช่เมื่อก่อนเขาเนี่ยเป็นคนที่แย่มากแย่แบบที่ไม่ควรจะให้อภัยแต่มันเนี่ยก็ไม่อยากให้โชโกะเนี่ยต้องร้องไห้อีกแล้วแต่ที่ทำก็เพื่อตัวมันเองเนี่ยที่รู้สึกผิดด้วยก่อนที่เปียกจะไปมันก็ได้บอกว่ามันเนี่ยเป็นน้องสาวของโชโกะ น้องสาวอย่างนั้นเหรอจังหวะเดียวกับที่แม่โซโกะเนี่ยก็เดินมาพอดีคิดว่าโซยะเนี่ยมันทำอะไรไม่ดีก็เลยเดินไปตบหน้าเพี้ยพอกลับมาถึงบ้านทุกคนเนี่ยก็รออยู่โชโกะเนี่ยนางเนี่ยก็รีบเข้ามากอดน้องเลยนะก็เป็นห่วงทางแม่ก็ได้บอกว่าให้อยู่ห่างกับเด็กคนนั้นไว้อย่าไปยุ่งกับมันตัดภาพมาในตอนเช้าไอ้เปียกเนี่ยมันก็ได้เอาล่มมาคืนไอ้นากาซึกะเนี่ยมันก็เข้ามากอดคอนี่มาทำอะไรเหรอเดี๋ยวนากาซึกะเธอนั้นไม่ใช่ผู้ชาย <laughs> อ้าวกูว่าแล้วแปลกๆโชยะมันก็พานากาซึกะเนี่ยมาให้รู้จักนี่ก็เป็นเพื่อนของเขาเองแล้วโชโกะเนี่ยเธอนั้นมีเมลไหมจะได้เอาไว้ติดต่อกันโชยะมันก็ถามว่าเธอเนี่ยอยากเจอใครเป็นพิเศษไหมเพื่อนสมัยเรียนน่ะน้องนั่นก็บอกว่าอยากเจอซาฮาระแต่ทว่าซาฮาระเนี่ยเธอก็ได้ย้ายออกไปกลางเทอมแล้วยากเลยทีนี้จะไปตามหาที่ไหนกันเนี่ยก็ลองไปถามคาวาอิดูเผื่อเธอนั้นจะรู้คาวาอิเนี่ยเธอก็บอกเธอรู้แค่ว่าเรียนที่เดียวกับยูเอโนะนะก็เป็นโรงเรียนหญิงล้วนที่โรงเรียนสตรีไทโยถ้าว่าโรงเรียนเนี่ยมันก็อยู่ไกลมากก็ต้องนั่งรถไฟไปเงินก็ไม่มีทางนากาซึกะเนี่ยมันก็ให้เงินนี่เอาของป่าไปก่อนโรงเรียนเนี่ยมันต้องไกลเนี่ยจะค่าโรงแรมค่าอาหารมีเงินไว้จ่ายเนี่ยมันอุ่นใจก็เยอะเอาไปเถอะเพื่อนไอเปียกมันก็ได้พาโชโกะมาด้วยน้องนั้นอยากจะไปด้วยไม่อยากให้โชยะคิดว่าเรื่องนี้เป็นภาระน้องเนี่ยก็จะไปเป็นเพื่อนระหว่างเดินทางเนี่ยโชยะมันก็แอบมองด้วย โชโกะเนี่ยก็ส่งข้อความมานะบอกว่าขอบคุณนะสำหรับวันนี้เธอนั้นดีใจมากที่โชยะจะพาไปหาซาฮาระงั้นวันนี้เรามาช่วยกันตามหานะแต่ดูเหมือนทางมันเนี่ยก็ไกลนี่ตัดแม่งเลย <laughs> อ่ะเจอแล้วระหว่างที่ขึ้นลงบันไดนั่นแหละก็สวนกันพอดีสองสาวนั่นก็พากันไปคุยกันหนุ่มกันหนิงก็ตามภาษาเพื่อนสาวที่ไม่ได้เจอกันนานที่ที่เรามันส่วนเกินไปเนี่ยก็นั่งเงียบอยู่คนเดียวเลยก็เลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำระหว่างทางนั้นก็เจอกับยูเอโนะนะเธอนั้นทำงานพาร์ทไทม์ที่คลับเหมียวเหมียว ขับอย่างนั้นเหรอหรือว่าเธอจะทำเรื่องแบบนั้นกันนะมันก็ชวนอากาสึกะให้ไปเป็นเพื่อนเข้ามาถึงร้านเนี่ยเจ้าของร้านก็ถามว่าต้องการเหมียวเหมียวกี่ชั่วโมงดีคะกี่กี่ชั่วโมงอย่างนั้นเหรอ <laughs> ถ้าว่ามันก็ไม่ใช่อย่างที่คิด อันนี้มันก็เมียวเมียวจริงๆ <laughs> ก็เป็นตัวเลยแล้วนายคาดหวังอะไรไว้ล่ะ ทางด้านยูเอโนะเนี่ยเธอก็ไม่ได้ออกมาเจอหรอก โชยะก็ฝากกระเป๋าเมียวๆที่ได้มาให้โชโกะในตอนเช้ากำลังที่จะข้ามถนนยูเอโนะเนี่ยจู่ๆเธอก็ขึ้นมาซ้อนจักรยาน เป็นยังไงบ้างไม่เจอกันนาน เธอก็บอกว่าเรื่องสมัยประถมนั้นเธอนั้นขอโทษ นี่ยูเอโนะลงไปซะ นี่เดี๋ยวโซโกะจะเข้าใจผิด นั่นมันกระเป๋าของที่ร้านเรานี่ทำไมยายนั่นถึงมีกัน กูนี่ให้เองแหละ จะทำไมเออง่อยไปเลยสิ อีนางยูเอโนะเนี่ยมันก็รีบวิ่งไปหาโซโกะกะจะไปแกล้งเธอดึงหูฟังออก โชยะเนี่ยก็ได้ห้ามเอาไว้ออกมาปกป้องทำไมพวกนายคบกันอยู่อย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อย พวกเราเนี่ยเป็นเพื่อนกันต่างหาก เพื่อนอย่างนั้นเหรอ นี่นายเพี้ยนไปแล้วเหรอ หรือว่ารู้สึกผิดกันล่ะ บ้าบอสิ้นดี และก็เดินจากไป โชโกะเธอเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องหรอกว่าคุยอะไรกัน ก็เลยถามโชยะ โชยะเนี่ยก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอก ก็แค่เรื่องไร้สาระนะ แล้วไว้เจอกันนะ ในตอนเช้าน้องโชโกะวันนี้ก็ดูสดใสมาก ก็มัดผมห่างมาด้วย ไอ้เปียกเห็นก็ยังตกใจ ก็เลยอยากให้โชยะเนี่ยเห็น เลยส่งข้อความไปว่า ตอนนี้เนี่ยปลาเยอะมาก คนให้อาหารไม่พอมาด่วนเลย โชยะที่มาเห็นเนี่ยก็ตะลึงนะ ผมห่างมา น้องก็มีของมาให้ด้วยก็เป็นตุ๊กตา ไอ้โชยะเนี่ยมันก็งง นี่นี่คืออะไรหรอ แต่ก็ขอบคุณมากนะ ทางน้องโซโกะเนี่ยก็หน้าแดงตัวก็สั่นด้วย เหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง น้องนั้นก็พูดว่าฉันชอบเธอ เออ ก็ประมาณว่าน้องนั้นบอกรักแหละ แต่ทางไอโซยะเนี่ยมันฟังไม่รู้เรื่องหรอกนะ ฮะ อะไรนะ พระจันทร์เหรอ พระจันทร์พอสิ พระจันทร์อย่างนั้นเหรอ โอ้ก็สวยดีนะ จู่ๆเนี่ยน้องก็วิ่งหนีไปเลย มันก็มาถามนากาซึก้าว่าไอ้เจ้าพวกตุ๊กตาพวกนี้มันเอาไว้ทำอะไรหรอ ไอ้นี่ก็มั่วเหมือนกันนะ นายลองกินดูสิเผื่อมันจะกินได้ ทางด้านโชโกเนี่ยเธอก็เขินมานอนอยู่บนเตียง น้องสาวเนี่ยก็คิดว่าพี่เป็นอะไร พอเปิดไปอ่านข้อความ พี่นั้นได้บอกว่าสารภาพรักกับโชยะไปแล้ว แต่มันเนี่ยก็ไม่รู้เรื่อง ตอนนี้โชยะเนี่ยก็มีเพิ่มเพื่อนมาสองคน ก็เป็นเพื่อนสมัยก่อน และอีกคนเนี่ยก็เป็นไอ้หนุ่มหัวแดง เขานั้นอยากเป็นเพื่อนด้วยนากาสึกะเนี่ยมันก็ห่วงโชยะนะ นี่นายเป็นใครกัน โชยะนี่มันเพื่อนของฉันนะแต่ห่วง โชยะมันก็ถามน้องสาวโชโก้ว่าดูเหมือนช่วงนี้เนี่ยโชโก้จะหลบหน้ามันนะ เหมือนเธอเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างเนี่ยแต่ก็ไม่ค่อยเข้าใจ เหมือนเธอจะบอกว่าพระจันทร์อะไรสักอย่างนี่แหละ น้องสาวมันก็ถามว่าพระจันทร์แปะมึงสิ นายก็ลองชวนพี่ออกมาดูสิ ถ้าพี่เขาไม่อยากเจอก็คงจะไม่มาหรอก ตกเย็นมันก็ส่งข้อความชวนโชโกะนะไปเที่ยวก็ไปกันหลายคน ตัดภาพมาในตอนเช้าที่สวนสนุก ทุกคนเนี่ยก็พากันมาเที่ยวพร้อมหน้าพร้อมตา ยูอิโนะอินี่ก็มาด้วยนะ แต่ก็ยังมีกากบาทที่หน้าโชยะเนี่ยยังไม่เปิดใจยังไม่นับเป็นเพื่อน อะไรกัน ความรู้สึกนี้มันสำหรับตัวเราที่จะมีความสุขแบบนี้มันได้จริงๆหรอ ทว่ายูอิโนะนะก็ชวนโชยะไปที่ร้านทาโกยากิในสวนสนุกนี่แหละก็ได้ไปเจอกับเพื่อนสมัยประถมนะก็เป็นไอชิมาดะดูเหมือนว่าชิมาดะเนี่ยก็ไม่อยากยุ่งกับโชยะเหมือนเดิมทำให้ความรู้สึกของโชยะเนี่ยก็ได้ปิดกั้นนางยูอิโนะกับชิมาดะเหมือนเดิมที่จริงเนี่ยยูอิโนะก็อยากให้ทั้งสองคนเนี่ยคืนดีกันกลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมยูอิโนะเนี่ยมันก็บอกว่าถ้าไม่มียายโชโกะเข้ามาแล้วก็กลุ่มของพวกเราก็คงจะรักกันดีพออีนั่นคนเดียวมันเนี่ยก็ได้ชวนโชโกะไปขึ้นชิงช้าสวรรค์ทว่าตอนเช้าไอ้เปียกเนี่ยก็ได้มาหาและเอาคลิปมาให้ดูมันได้แอบถ่ายไว้ตอนที่โชโกะอยู่บนชิงช้ายูอิโนะเนี่ยมันก็พูดว่าไม่เกลียดโชโกะเธอนั้นเป็นต้นเหตุทั้งหมดของเรื่องทุกอย่างตั้งแต่สมัยเรียนและชอบมายุ่งกับเธอยื่นสมุดบ้าๆบอๆอะไรมาให้เขียนแถมชีวิตของโชยะต้องเสียเพื่อนไปทั้งหมดก็เพราะเธอน้องโชโกะเนี่ยก็ร้องไห้ก็พูดได้แต่ขอโทษ น่าสงสาร ตอนเช้าที่โรงเรียนไอ้หนุ่มหัวแดงก็รู้เรื่องที่โชโกะเนี่ยถูกแกล้งมาตอนสมัยเด็กแต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้โชยะมันนี่แหละเป็นคนแกล้งไอ้นั่นมันเลวจริงๆนายว่าไหมโชยะเนี่ยก็ไปพูดกับคาวาอิที่ไปบอกเรื่องอดีตกับคนนอกพวกเพื่อนๆเนี่ยก็ไม่คิดหรอกนะว่าโชยะเนี่ยจะทำจริงๆแต่อีนี่ก็บอกหมดเลยว่าสมัยก่อนเนี่ยโชยะนั่นเป็นคนยังไงมันเนี่ยเลวขนาดไหนที่ตัวเธอยังล้อเลยนี่ตอนที่อยู่กับพวกเยโนะก็ยังหัวเราะอยู่เลยนี่ ฉันไม่เคยทำอย่างนั้นซะหน่อยอย่ามาใส่ร้ายกันนะทั้งหมดเนี่ยก็พากันไปเคลียร์ที่บนสะพานก็เริ่มพูดถึงเรื่องไม่ดีสมัยแต่ก่อนพอได้แล้วทุกคนเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความผิดของฉันเองยูเอโนะเธอนั้นเลิกตีความเข้าข้างตัวเองได้แล้วสหรัฐเธอเองก็อยู่เถอะเดี๋ยวเธอจะหนีไปแล้วมาเสียใจที่หลังอีกเพราะเธอนั้นขี้ขลาดส่วนคาวาอิเธอเนี่ยก็เลิกตอแหลทำเป็นแอบแบลได้แล้วนากาสึกะเนี่ยก็บอกว่าใครจะว่าไงก็ช่างฉันเนี่ยจะอยู่ข้างนายเองทว่าทางไอโชยะมันก็บอกว่านายยังไม่รู้จักฉันด้วยซ้ำจะมาเข้าข้างฉันได้ยังไงพวกเพื่อนๆเนี่ยก็เริ่มแยกย้ายพอหนุ่มหัวแดงเนี่ยก็ได้บอกว่านายเนี่ยพูดแรงไปนะคนนอกอย่างนายอย่ามายุ่งจะดีกว่าเอ้านึกว่าเราเนี่ยจะเป็นเพื่อนกันซะอีกหมดเลยเพื่อนไปหมดเลยทีนี้ในวันปิดเทอมฤดูร้อนโชยะมันก็ทำงานพาร์ทไทม์ที่ห้างหลังจากเลิกงานก็ซื้อขนมปังคิดว่าจะมาเจอโซโก้ทว่าโซโก้นั้นเธอไม่มาแต่ก็มาเจอน้องสาวแทนใส่ชุดนักเรียนด้วยโชยะเนี่ยก็จะเรียกแต่เห็นว่าเธอนั้นกำลังร้องไห้อยู่ซึ่งคุณยายของน้องเนี่ยก็ได้เสียไป ทางครอบครัวก็เสียใจกับการจากลาในครั้งนี้โชยะก็กลัวโชโกะจะคิดมากก็เลยชวนเธอนั้นออกไปเที่ยวบรรยากาศเนี่ยมันก็ดูเงียบๆพอเที่ยวกันแค่สองคนถ้ามีเพื่อนมาเนี่ยก็คงจะสนุกกว่านี้โชโกะเธอก็ได้ขอโทษเรื่องทั้งหมดเรื่องที่เธอเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้โชยะนั้นไม่มีเพื่อนน้องนั่นก็คิดมากไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อยโชโกะเธอเนี่ยไม่ผิดอะไรเลยนะก็กลัวเธอนั้นจะคิดมากก็เลยชวนออกเที่ยวทุกวันทว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันเกิดของแม่โชโกะโชโกะเนี่ยก็ชวนให้โชยะได้มาด้วยกันแม่แม่ของเธอจะไม่ตบหน้าฉันอีกเหรอตอนแรกที่แม่เห็นเนี่ยก็ไม่ชอบนะแต่เห็นโซโกะเนี่ยมีความสุขนางเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไร น้องสาวก็ชวนว่าวันอังคารหน้ามีเทศกาลดอกไม้ไฟอยากให้โชยะเนี่ยมาเที่ยวด้วยกันตัดมาที่งานเทศกาลบนท้องฟ้าเนี่ยก็เต็มไปด้วยพลุจุดดังทั้งคืนหลายครอบครัวก็พากันมาในงานนี้น้องสาวก็ชวนแม่ออกไปซื้อของกะจะให้โชยะเนี่ยอยู่กับพี่สองต่อสองโชยะเนี่ยก็ถามว่าเธอเนี่ยเกิดวันอะไรหรอน้องก็บอกว่าน้องเกิดเจ็ดมิถุนานี่มันเลยไปแล้วนี่งั้นปีหน้าเนี่ยเราไปฉลองด้วยกันนะนี่เราพูดว่าด้วยกันอย่างนั้นเหรอเขินเขินน้องเนี่ยก็ยิ้มให้แล้วก็หลับตาฟังเสียงจู่ๆเนี่ยน้องก็ขอตัวกลับบอกว่าจะกลับไปอ่านหนังสือโชยะไม่ต้องตามมาหรอกเธอนั้นกลับเองได้เอาอย่างนั้นเหรองั้นไว้เจอกันนะน้องสาวก็กลับมาจากซื้อของกินพอดีอ้าวแล้วพี่สาวล่ะทว่าก็ลืมกล้องเลยวานให้โชยะเนี่ยไปเอากล้องให้หน่อยทว่าในห้องนี่มันก็มืดนี่โชโกะเธอไม่อยู่หรอไม่เห็นจะเปิดไฟเลยในขณะที่กำลังหยิบกล้องไฟของพลุเนี่ยก็สว่างจ้าพอดีและก็ได้เห็นว่าโชโกะนั้นเธอยืนอยู่ที่ระเบียงกำลังที่จะกระโดดเฮ้ยนี่เธอจะฆ่าตัวตายอย่างนั้นเหรอโชยะเนี่ยก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยแต่ทว่า ทันทันสิโชยะได้คว้าแขนเธอไว้พอดีทำไมทำไมเธอทำแบบนี้โชยะเนี่ยมันก็วิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างเลยนะข้าแต่พระเจ้าโปรดประทานพลังให้ลูกจะสัญญาว่าจะไม่วิ่งหนีปัญหาอีกจะตั้งใจมองหน้าทุกคนตั้งใจฟังที่ทุกคนพูดลูกนี่ก็จะเป็นคนดีและก็เห็นแผลของโซโกะในวันนั้นนี่เราขอโทษเธอไปหรือยังนะเราน่าจะถามความรู้สึกของเธอว่าเธอนั้นคิดยังไงกับเราทางด้านโซโกะเหมือนเธอจะไม่อยากตายแล้วก็เลยเอามือเอื้อมจับเอาไว้ทวายทางโซยะนี่มันกลับพัดตกลงไปเองหน้าแม่หน้าครอบครัวเนี่ยลอยเข้ามาเลยนะไม่สิต้องไม่ใช่แบบนี้และในเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้โชยะนั้นบาดเจ็บสาหัสอาการเนี่ยถึงกับขั้นโคม่าทางด้านแม่ของโทโกะก็ก้มกราบขอโทษแม่ของโซยะได้โปรดลุกขึ้นเถอะค่ะหนูโซโกะไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วแม่ของโชยะก็เสียใจนะที่โชยะนั้นเป็นแบบนี้เหมือนกันทางด้านยูเอโนะก็มาหาเรื่องกับโชโกะเรื่องทั้งหมดก็เป็นเพราะเธอสินะนางนั้นก็โกรธมากแม่ของโชโกะเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยทั้งสองเนี่ยก็ได้ทะเลาะกันจนแม่ของโชยะได้ออกมาห้ามทั้งสองคนหยุดเดี๋ยวนี้นะ โชโกะก็ได้คลานมาขอโทษแม่ของโชยะทั้งน้ำตาน้องนั้นเสียใจมากที่ทำให้โชยะนั้นต้องเป็นแบบนี้ เช้าวันต่อมาเนี่ยโชโกะก็เข้ามาเยี่ยมโชยะแต่เช้าแต่ทว่าก็ถูกยูเอโนะไม่ให้เข้าไปนากาซิกะที่เห็นเนี่ยก็กะจะเข้าไปช่วยแต่เปิดยังไงก็เปิดไม่ออกก็เลยชวนโชโกะเนี่ยไปนั่งคุยด้วยกันโชโกะก็บอกว่าเธอนั้นเป็นคนทำลายทุกสิ่งที่โซยะเนี่ยสร้างมาอ๋อเรื่องสะพานอย่างนั้นเหรอไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะโชยะเขาน่ะยอมรับคนที่ไม่มีคนคบอย่างเขาและทำให้เขาเนี่ยรู้จักคำว่าเพื่อนสนิทเป็นครั้งแรกโชยะเป็นเพื่อนคนสำคัญของฉันฉันเนี่ยก็อยากให้เขาฟื้นจากอาการโคม่าเร็วๆน้องโชโกะก็บอกว่าเธอนั้นอยากจะทำสิ่งที่เธอนั้นทำแตกสลายไป อยากจะรวบรวมเพื่อนๆให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมและน้องเนี่ยก็เริ่มไปหาเพื่อนๆทุกคนพวกเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็เข้าใจแต่ทว่ายูเอโนะจะทำยังไงมันก็ไม่ชอบโชโกะอยู่ดีน้องเนี่ยก็มายืนรอที่หน้าโรงพยาบาลทุกวันแต่ยูเอโนะเนี่ยเธอก็ไม่สนใจงอยากสุดและคนนี้จนกระทั่งคืนหนึ่งโชโกะเนี่ยเธอก็ฝันร้ายฝันว่าโชยะเนี่ยกำลังจะจากไปอย่างที่ไม่มีทางฟื้นน้องก็สะดุ้งตื่นขึ้นมารีบวิ่งไปที่บนสะพานที่เคยให้อาหารปลาด้วยกันคิดว่าโชยะน่าจะรออยู่ที่นั่นพอมาถึงมันก็ว่างเปล่า ทางด้านโชยะเนี่ยก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเหมือนกันตื่นขึ้นมาก็เรียกหาแต่โชโก้รีบออกจากโรงพยาบาลเพื่อที่จะออกไปหาและก็เรียกชื่อเธอที่มาตลอดทางเลยนะจนกระทั่งทั้งสองก็ได้มาเจอกันที่บนสะพาน น้องโชโก้เธอก็คิดว่าเธอนั้นตาฝาดแต่นี่มันก็เป็นเรื่องจริงฉันดีใจนะที่เธอนั้นปลอดภัยฉันขอโทษกับทุกอย่างที่เคยแกล้งเธอที่ทำร้ายเธอจนทำให้เธอต้องเลือกวิธีที่เลวร้ายทางด้านน้องโซโก้เนี่ยก็ร้องไห้โฮ คนพากย์ก็ฟังไม่ออกเลยว่าน้องพูดว่าอะไรแถมยังร้องไห้อีกคร่าวๆว่าน้องเนี่ยก็ขอโทษโชยะโชยะเนี่ยก็บอกว่าฉันเนี่ยฝันถึงเธอด้วยนะฝันว่าฉันกำลังจะจากเธอไปแต่ฉันนั้นคิดผิดแต่ก่อนฉันก็เคยคิดที่จะฆ่าตัวตายแต่เรื่องนี้มันก็ไร้สาระคิดดูแล้วมันก็ไม่คุ้มเอาซะเลยฟังฉันนะโซโก้ฉันอยากช่วยให้เธอมีชีวิตต่อไปนี่หล่อเท่ นี่เราพูดอะไรชวนขนลุกหรือเปล่านะอืมน้องนั่นก็หัวเราะแล้วก็ทำมือเกี่ยวก้อยสัญญาในตอนเช้ากลับมาถึงบ้านเนี่ยหลานสาวก็คิดว่าโชยะนั้นเป็นผีผีหรอ ยูเอโนะเนี่ยเธอก็แอบดูอยู่ห่างๆแม่ก็บอกว่ายูเอโนะเนี่ยมาเฝ้าลูกทุกวันเลยไปขอบคุณเธอสิโชยะก็ได้เข้ามาคุยยูเอโนะก็บอกว่าวันที่นายจมน้ำพวกพวกอิชิดะกับคนอื่นๆเป็นคนช่วยดึงนายขึ้นมาแต่เขาบอกฉันว่าไม่ให้บอกนายเรื่องนี้และเรื่องโซโก้เธอเนี่ยก็ไม่ชอบเหมือนเดิมโชยะยินดีต้อนรับกลับมานะ ทำให้กากบาทที่หน้าของยูอิโนะเนี่ยหลุดออกเปิดใจแล้วกลับมาถึงบ้านก็เห็นแม่ของโชโกะนั้นมาตัดผมทางนั้นก็ได้พูดขอโทษเรื่องในอดีตตอนนี้น้องโชโกะก็เข้าโรงเรียนตามปกติแล้วเรื่องการบ้านเนี่ยก็มาให้โชยะสอนไม่ไปให้พี่สอนซะด้วยและในวันพรุ่งนี้ในโรงเรียนก็มีงานเทศกาลวัฒนธรรม ไกลจบแล้วก็นัดกับโชโกะว่าตอนเช้าเนี่ยไปเจอกันที่หน้าโรงเรียนในโรงเรียนนี่ก็พากันซุบซิบเรื่องของโซยะกันใหญ่ทำให้ความไม่มั่นใจนะกลับมาอีกครั้งมันก็บอกกับโซโก้ปกติที่อยู่โรงเรียนเนี่ยมันเนี่ยไม่มีใครคบปกติเนี่ยก็จะเดินก้มหน้าตลอดแต่โซโก้เนี่ยเธอก็ไม่ว่าอะไรหรอกก็จูงมือแม่งเลย <laughs> ไม่ไม่ใช่แบบนี้สิโซโก้ฉันเดินเองได้พอมาถึงห้องเรียนมันก็ไม่กล้าเข้าไปก็เลยขอตัวไปห้องน้ำนากาสึกะเนี่ยก็ออกมาตามมันเนี่ยก็ดีใจที่โชยะเนี่ยไม่เป็นอะไร และเรื่องบนสะพานเนี่ยมันก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกแล้วนี่นายทำไมถึงไว้หนวดกันล่ะก็เรื่องที่ไว้หนวดเนี่ยมันได้บนเอาไว้ขอให้โชยะนั้นหายไวๆออกมาก็เห็นพวกเพื่อนได้ยืนรออยู่ทางด้านคาวาอิเนี่ยเธอนั้นพับนกให้กะว่าจะพับให้ถึงพันตัวแต่มันก็พับไม่ทันโชยะนั้นตื่นก่อนทางโชยะเนี่ยก็ดีใจมากขอบคุณพวกเธอมากนะทางด้านยูเอโนะกับซาฮาระวันนี้พวกเธอเนี่ยก็มาด้วยเห็นหน้าโซโกะเนี่ยก็ทำภาษามือด่าว่าใหญ่โง่ทางโซโกะเนี่ยก็สอนว่าทำแบบนี้ต่างหากล่ะใหญ่โง่และก็ยิ้มให้โชยะมันก็ขอร้องกับทุกคนคือว่าฉันอยากเดินเที่ยวงานนี้กับทุกคนและความรู้สึกที่ปิดกั้นตัวเองออกจากคนอื่นมันก็ได้หายไปและหนังก็ตัดจบไปแต่เพียงเท่านี้ จบจริงๆแล้ว ก็เป็นอนิเมะเรื่องเก่าที่หยิบเอามาเล่าใหม่ชอบคนพากย์เนี่ยชอบนางเอกก็ฝากติดตามให้กับช่อง Esper ไปด้วยนะและเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยก็มีในใจไว้แล้วแหละก็เป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะเคยดูกันแล้วแต่ก็อยากเอากลับมาทำใหม่ก็เป็นแนวเหมือนเรื่องรักไร้เสียงนี่แหละน้ำตาแตกแล้วนะอืมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ